โล่งอกไปที มีครบทุกอย่างเลย
なんだ。
อาจารย์ทาคาโอกะ ช่วยเป็นหนูทดลองหน่อยนะครับ จังหวะเวลาคือก่อนที่จะเข้าระยะของมีดเล็กน้อย ยิ่งเข้าประชิดศัตรูจะสนไปที่มีดมากเท่านั้น และในตอนนั้นก็ปล่อยมีดให้เหมือนวางลงไปกลางอากาศ จากนั้น
何か起こっ
มือสังหารน่ะจะไม่พลาดช่วงไม่กี่อึดใจนั่น และชักดาบที่สองออกมา อย่างรวดเร็ว เรียนรู้เรื่องจิตสังหารมา ว่ามีประเภทที่จะมีเอาไว้ไม่ได้ และความสำคัญของเพื่อนที่จะช่วยดึงกลับมาจากจิตสังหารนั่น ความเจ็บที่ถูกต่อย ความหวาดกลัวในการสู้จริง ได้คนคนนี้สอนเอาไว้ให้มากมาย ถึงจะเป็นคนที่ทำเรื่องเลวร้าย แต่นั่นก็คนละเรื่อง คิดว่าควรจะพูดขอบคุณสำหรับการสั่งสอน ถ้าจะสื่อความซาบซึ้งออกไป
やめろ。
คิดว่าควรทำหน้าแบบนี้
その顔で終わらせるのだけはやめてくれ。もう一生その顔が悪夢の中から離れなくなる。
อาจารย์ทาคาโอกะ ขอบพระคุณมากครับ